ปูนะครับ
โอ้ พี่น้องครับ
โอ้ ครับพี่
แม่นเต็มเลยครับเนี่ย
ดูดู
โอ้ย อันนี้เห็ดหยังครับเนี่ย
เห็ดข่าครับ เห็ดข่า
เห็ดข่าบ่ครับ
ครับ เห็ดข่าก็แซ่บคือกันครับ
นี่นะครับ เห็นบ่เนี่ย
นี่ครับ
อ๋อ ตัว
ดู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  สวัสดีครับ มื้อนี้มาหาเห็ดเผิ้งครับพี่น้องครับ มากับพ่อใหญ่กบสายป่าครับเนี่ยนะพี่น้อง หาอยู่ครับพี่น้องครับ ก็บ่ได้หลายครับ เพราะว่าเพิ่งมา เพิ่งมานะครับ พี่น้องครับ ไปหาเบิ่งนำกันว่าเฮาสิได้เห็ดบ่ หาเก็บเห็ดกัน เพิ่งเข้ามานะครับ ป่าก็สิฮกเลยครับ เงี้ยกบเรากำลังเคลียร์อยู่เนาะ กำลังเคลียร์อยู่ครับ เคลียร์ นึกว่ามันไก่ แม่ไก่ลูกอ่อนเนี่ยพี่น้อง เคลียร์ บบบบบบบเนาะ พุ่นครับพี่น้องครับ ฮอยน้ำไหลหลากลงมาครับเนี่ย เป็นห่วงพัดเอา พุ่นนะครับ ทางเป็นฮ่องไปพุ่นพี่น้อง สิมีพอได้แกงบ่ครับ หรือว่าเห็ดเพิ่งออก สองสามมื้อมานี่เอาครับ อากาศร้อน ฝนเพิ่งตกลงมา ตรงนี้บ่มี มีกบไป เบิ่งกันตรงนี้ นี่กบเราได้หยังครับ เห็นหยังครับ เห็ดไข่บ่ครับ โอ้โห ดอกบานอยู่พี่น้อง เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ครับ จารย์กบครับ
เห็ดไข่ครับ
เห็ดไข่ครับ
ครับ นี่ครับ อันนี้ผมเด็ดไปแล้วครับ
เห็ดไข่ครับเนี่ย
แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่ง
ครับ โอ้ ฮอยเจ้าเคลียร์บ่ครับมัน
แม่น มันผมเคลียร์แล้วมันหักนะครับ
เอาเลยครับ เอาเลย โอ้
ดอกนี้จุ่มๆ ที่สวยเลยครับเนี่ย
หากินมันเลยตัวเนี่ย
ก็พอได้อยู่
ดูดูดู
ดอกสวยๆ เลย
ลิ้นการอยู่ดิครับเนี่ย
ก็พอได้อยู่เด้ครับ อันนี้จ่งไว้เอามาเอาเทื่อหน้าได้
จ่งไว้ว่าเอาเทื่อหน้าครับ
เดี๋ยวเขาจะปกไว้ที่ก่อน
ผู้ใดเห็นก็มาเอาก่อนครับ
เอาปกไว้ก่อนครับ
กำลังออกครับ กำลังออก อู้ นี่นี่พี่น้อง ดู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  เห็ดหยังครับพี่น้องครับ เห็ดไข่บ่ครับ หรือว่าเห็ดหยังน้อ ยังว่าครับ เกิดเป็นหมู่เป็นหมู่เลยครับ พุ่นที่มัก
ดอกสวยเลยครับ โอ้ นะครับ
มักอยู่ข้างโพนครับพี่น้อง
โอ้ย ตีนใหญ่ๆ เลยครับ
นี่ครับ
เห็ดไข่นะครับ เห็ดไข่ โอ้ย บ่าว สดใส มาพ้อพี่น้องครับ เห็ดข่าครับ
สุดยอดครับ สุดยอด
โอ้โห นี่ครับ เต็มเลยครับ นี่ครับ
แก้วเลยครับ
อุ้ย แก้ว มันเหมือนเห็ดไข่ เห็ดไข่เลยเนี่ย
ครับ มันคล้ายๆ เห็ดไข่ครับ
มันบ่
อันนี้น่าสิเป็นเห็ดไข่ครับเนี่ย นี่นะครับ
เออ เนี่ย เนี่ย เห็ดไข่เนี่ย
เออ เนี่ย แม่นครับ เห็ดไข่ครับ ตัวนี้เห็ดไข่ครับ
ผสมกันเลยครับ เห็ดข่าเห็ดไข่ครับ โอ้
นี่พี่น้องครับ นี่นะครับ
ผสมกันเลยครับ ทั้งเห็ดข่าเห็ดไข่ครับ
อันนี้ที่ นี่สิเป็นเห็ดไข่ครับเนี่ย
โอ้ย ว่ามันถืกเลข
นี่ครับ
ครับ ครับ เห็ดไข่เบิดเลยนะครับเนี่ย มันเหมือนเห็ดข่าเลยหัวหน้า
มันมีเห็ดข่าปนอยู่ครับ นี่ หาแดดอ่อนครับ
นี่ครับ
เห็ดดิน เห็ดดินก็มีครับ เห็ดไข่ก็มี นี่พี่น้องครับ ขึ้นเป็นหมู่เป็นหมู่ให้พี่น้องเห็นจังซี่เห็นบ่ อันนี้สิเป็นเห็ดข่าครับนี่
โอ้ เห็ดตะไคร้ก็หลายเด้เนี่ย
ครับ ขึ้นปนกันครับพี่น้อง
ป๊าด
อันนี้นี่ ปิ้งแจ่วได้คือกันครับ เห็ดข่าครับพี่น้อง นี่
เอาคือเก่า
เอาคือเก่าครับ
ได้มาแล้ว
โอ้ อันนี้เห็ดไข่ครับ
เฮ้ย
นี่เห็ดไข่ครับ ดมกลิ่นเบิ่งดูเลยครับเนี่ย
นะ
แม่นครับ
โอ้ คือเน่าแล้วครับ
เน่าครับ เน่าฝนครับ สุดยอดครับ สุดยอด
เดี๋ยวลูก มีไข่
โอ้ พี่น้อง
โอ้ นี่ดิ นี่ไข่เห็ด นี่เห็ดไข่ครับ นั่นได้เลย
อาจสิแม่นเห็ดไข่แหละครับ บ่แม่นเห็ดข่าดอก ไข่
มันบาน มันบาน เนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาปล่อย เห็ดไข่ โคตรพวงเนาะบัดนี้
สุดยอดครับ สุดยอด
เสียไปมันได้กับพ่อ อ๋อ ดังบานไปเห็ดครับ
นี่ครับ
นี่ครับ เนี่ยครับ เอาเหมือนเดิม เล็ก
ๆ เอาคือเก่าครับ
ไม่ เล็กๆ ไม่ปล่อยนะครับ
เล็กใช่ใหญ่ชอบครับ
โอ้ย นี่ครับ โอ้ย หักเนี่ย เคลียร์ถือ
หักบ่ครับ
โอ้ย หักเนี่ย
โอ้ เบิ่งฝั่งนั้นดูครับ เบิ่งฝั่งนั้นดู นี่บ่ครับ น่าจะมีฝั่งเดียว
จุ่มๆ เลยอ่ะ เนี่ย
โอ้ อันนั้น
เห็ดไตเบี้ย
เห็ดไตเบี้ย
เห็ดตุยด้วย เอ้า ตะไคร้ครับ
หามเลาะเบิ่งเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ
เขาเคลียร์ถืกไง
นี่พี่น้องนี่
นี่ นี่ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ นี่ครับ โอ้ แสดงว่าเขาย่างอยู่นี่ เหยียบเขาย่างอยู่นี่
แต่พอคันว่าเห็ดคือ
นี่ครับ มีอีกหนึ่งดอกครับ
คือไข่เห็ดข่านี่เพิ่นสิเป็นยางเนาะ อันนี้บ่เป็นยาง
บ่เป็นยาง
ครับ
แล้วก็สีมันหนาแหล่ๆ เด้
แม่น สีมัน โอ้ เหยียบวะเนี่ย
นะ ห้อยเคลียร์ถืกนะครับ
โอ้
แบบ
เฮ้ย ตัวอีหยังครับนี่
กิ้งกือ กิ้งกือ
เออ เกือหยังครับ เป็นจังซี่ครับนี่
คือครับ
ฮะ
มันคือโบราณ
คือโบราณ
เคลียร์เบิ่งดีๆ เคลียร์เบิ่งดีๆ มันยังหลายอยู่เด้เนี่ย
เลาะเบิ่งไปตามโพนนำกันครับ เลาะนำข้างโพนนี่สิครับ ยอดเลย
นี่ครับ เคลียร์ปุ๊บหลุดปั๊บครับ โอ้โห
มันสิมัก
ดอกสวยเลยครับ โอ้ยนะครับ
มักอยู่ข้างโพนครับพี่น้อง
โอ้โห ตีนใหญ่ๆ เลยครับ
นี่ครับ
เห็ดไข่นะครับ เห็ดไข่ โอ้โห
ไปแก้วนี่บายเขาฮ้อนๆ นี่ เฮ้ย สุดเท่านั้นครับ นี่ ดอกหนึ่งครับ
อันนี้ดอกเท่านี่เอาไว้เป็นเสื้อเนาะ
ครับ เห็ดเฒ่าครับ
อุ้ย นี่ครับ อุ้ย เห็ดไข่อีกแล้วครับท่าน นี่ครับ โอ้ย หมานแท้หมานว่า น้อง
เป็นเสื้อครับ เป็นเสื้อ ถมคือเก่าครับ
อุ้ย นี่อีกหนึ่งดอกครับ โอ้ย
หมานครับ
อ๋อ หมานแล้วครับ เคลียร์ไปทางไหนก็เจอแล้วพี่น้อง
พี่ครับ พี่น้องครับพี่ โอ้ย
โอ้ย เบาแห้งบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แห้งบ่ได้
โอ้ย ดอกนี้สวยครับ
เขาเจ้าสิได้ยินนำครับ
โอ้ย
นี่ครับ
สวยเลยครับ สวยๆ นี่อีกดอกหนึ่งครับ สดใส นี่ครับ นี่ครับ อยู่เฮียงกันเลยนะครับ
เห็ดไข่นะครับ
ตะไคร้ เห็ดตะไคร้ล้วนๆ เลยครับพี่น้องครับ โอ้ย ปากแห้งกว่าพี่น้องเอ้ย ย่านคนนี้ซองกัน
คุณครับพี่น้องครับ
โอ้ย อย่าฝากมาทางพี่เด้อ ข่อยขี้อยู่
ขี้อยู่บ่ครับ
ขี้อยู่ครับ
นี่ครับ หาไปเรื่อยๆ พี่น้อง ครับ นี่ครับ ดอกนี้เลยครับ นี่ นี่เพิ่นหลีอยู่ดีเบิ่งครับพี่น้อง
โอ้ พี่อีกดอกหนึงครับ สดใส
นี่ ครับแม่น
อันนี้ดอกจูมครับ เห็ดไข่ครับ
โอ้ย
อันนี้เห็ดหยังครับ
เห็ดดินครับ
โอ้โห
ดอกกำลังงามเลยครับ
โอ้ย ดอกสวยๆ ครับ
นี่ครับ
โอ้ย อันนี้เห็ดไข่ครับ สดใส นี่
เห็ดคือกันแหละครับ เห็ดดินครับ
เอาไข่กับไข่รส
ไข่แล้วบ่ครับ เห็ดไข่แล้วครับ
เห็ดไข่ อุ้ย นี่อีกหนึ่งดอกครับ สดใส
โอ้ เจ้าเหยียบไปเหยียบมาหมุนเบิด
บ่เห็นเนาะ
นี่ครับพี่น้องครับ
หลายหลายจน
เห็นบ่
นี่นี่นี่
โอ้
ดอกที่สวยเลยสดใส จึง
เราต้องได้คอยไปครับ โอ้ เพราะฉะนั้นเราบ่เห็นเห็ดครับเนี่ย
ตาเหลือนบ่ได้เด้เนี่ย
ที่แรกว่าสิบ่ได้แหบครับพี่น้อง
เอาจะลืมมีดลืมผ้าเด้อว่างอยู่
นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ครบเราเห็นเห็ดพี่น้อง เดี๋ยวนะ โอ้ ดอกว่าไงครับ
เห็ดดินครับ
โอ้ น่าสิเป็นเห็ด อัน เห็ดไข่เนาะครับ
เห็ดดินครับ
นี่
นี่ครับ โอ้โห
สุดยอดครับ โอ้
สุดยอด ของแท้ครับ ของแท้
เหมือนกันเลยว่ะครับ ระวังขาหน้าไปเหยียบด้วยครับ
ครับผม เพราะว่าเหยียบแล้วหลายดอกนะครับ บ่เห็น นี่แหละพี่น้อง ปลานี่หน่อยนี่
นี่ครับ
ว่าอลังการงานสร้าง
เห็นแล้วครับพี่น้องครับ เด็กดอกเนาะ
นี่ครับ
นี่ครับ
โอ้ย
นี่จะดอกงามๆ เลยครับ
โอ้โห แบบกำลังพอดีเลยอะ บ่เฒ่าเลยครับ
ครับ เฒ่าคือผู้เห็นเลยครับเนี่ย
ครับผม ตามนั้น
แก้วครับ เห็ดดินครับพี่น้อง
โอ้โห นี่ดอกจูมสวยๆ เลยอะ โอ้โห
นี่ครับ
ดอกนี่กำลังแซ่บเลยเนี่ย
แม่นครับ
นี่ครับ เราต้องเคลียร์หานะครับ เพราะว่าคันซั้นเฮาสิบ่ได้ดอกธูป
เป็นป่า
โอ้โห แบบ โอ้ย โอ้ย เคลียร์ถืกแตกหมดเลยบัดนี้ โอ้ย เสียดาย
เหยียบ พุ้นน่ะ ก็มี
พุ้นน่ะ
โอ้
อันนี้เคลียร์ถืกนั่นแหม นี่ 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 นี่ครับ
ใช่ครับเนี่ย
ครับ แล้วก็เนี่ยอยู่พุ้นอีก พุ้นน่ะ
สุดยอดเลยครับพี่น้อง ตอนนี้เราแย่งกือนะครับ เราแย่งกือกิน
นี่อีกดอกนึงครับ อยู่นี่อีกดอกนึง นี่ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ
เราเอาก่อนกิ้งกือจะมากินนะครับ
ครับ โอ้ ดอกสวยๆ ครับผม โอ้ เคลียร์มานี่ บ่เห็นคนนะครับ พี่น้องครับ แตกหมดเลยครับ
เพิ่นน่า
มันโปกใบ
เพิ่นน่าสิออกได้หลายมื้อแล้วครับเนี่ยเนาะ
โอ้ ดอกใหญ่เลยครับ เบิ่งเอามือแทก เอามือแทก
เท่าฝ่ามือแล้ว
เกือบเท่าฝ่ามือครับ
โอ้
โอ้ เห็ดดินเนาะ
ครับ ขอเก็บภาพจักหน่อยเลยครับ ถือว่าป่านี่ ผมกับพ่อใหญ่กบสายป่านะครับ เขามาหาก่อนนะครับ เขาเจ้าพ่วมกำลังลังมาพี่น้องครับ ผมกับพ่อใหญ่กบสายป่ากำลังปัวมาหาก่อนครับ ก่อนเขาเจ้าสิมา เขาเจ้าว่าเห็ดออกว่าซั่น ผมก็เลยมาก่อนครับ หายากอยู่ครับพี่น้องครับ ต้องใส่สายตาสอดส่องดีๆ ครับ พี่น้องครับ นี่ โอ้ เห็ดขมครับ เห็ดขมครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาเห็ดขาวกันครับ เอาเห็ดขาวครับ โอ้ นี่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ นึกว่ามีดอกเดียว สี่ดอก ห้าดอกครับ หกดอก หม่องเดียวพี่น้อง นี่ครับ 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 อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ
ล้วน
ปาด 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 โถ โถ โถ
โอ้ย สดใส อยู่แฮงหลายเพีย เพีย เพีย เพีย
กองเห็ดอยู่นี่ครับพี่น้องครับ
เพีย เพีย แม่นบ่ได้เนี่ย
กองเห็ดอยู่นี่ แต่ว่ากองขี้อยู่พุ่นครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนครับ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวสดใสครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ ความสุขจงมีแก่พี่แก่น้องครับ เงินทองใส่นำกัน อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำร่ำรวยๆ กันสุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
เอาเดี๋ยวไปลุ้นต่อครับ ลุ้นต่อ
นี่ครับพี่น้อง